ห้าห้าไม่ได้หัวเราะนะ แต่วันนี้คือวันที่ ห้าสิบห้า แล้วกับแผนการปั้นร่างทองในวัย สามสิบ บวกของผม วันนี้เป็นวันที่ออกไปวิ่งนอกหมู่บ้านครั้งแรกนะครับ แต่มันจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเพราะต้องคอยหลบทั้งรถหนีทั้งหมา heart rate พุ่งปี๊ดทั้งที่วิ่งนิดเดียว <laughs> แต่จริงๆแล้วที่หนีออกไปวิ่งนอกหมู่บ้านในวันนี้เนี่ยครับเพราะมีเหตุผลแอบแฝงก็คือจะวิ่งไปดูร้านต้มเลือดหมูที่ชอบนะครับว่าเขาเปิดหรือเปล่าเพราะเขาหยุดมา สอง วันติดแล้วอะแล้ววันนี้เขาก็เปิดครับผมเลยได้มากินนะอร่อยมากๆชอบจริงๆให้เยอะด้วย ก็ถือเป็นการให้รางวัลตัวเองเล็กๆนะเป็นมื้อที่แบบอร่อยๆหลังจากที่ออกกำลังกายมาเหนื่อยๆก็เลยอยากพูดถึงเรื่องหนึ่งก็คือความสุขระหว่างทางในขณะที่เรามีเป้าหมายใดๆชัดเจน
ผม
พอดีไถฟีดเจอคลิปหนึ่งใน TikTok คือเขาอะมีเป้าหมายเล็กๆมากๆในการตื่นมาแต่ละวัน โดยการไปซื้อซาลาเปาไส้หมูสับแล้วก็ไส้ครีมลาวามากิน <laughs> ผมก็เลยมาคิดว่าในการที่เรามีเป้าหมายอะไรที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่จริงๆมันควรจะมีเป้าหมายเล็กๆในแต่ละวันที่ทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตไปได้ โดยที่ยังมีความสุขตลอดทาง และยังคงไม่ถอดใจไปซะก่อน ซึ่งมันก็คือการให้รางวัลตัวเองเล็ก ๆ ในทุกๆก้าวที่เราเดินทำอะไรตามแผนได้ทีละนิดเนี่ยเราก็ต้องมีรางวัลให้ตัวเองเป็น step step ไป เพราะว่าเวลาที่เราได้รางวัลจากการทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยครับสมองของเราจะหลั่งสารที่เรียกว่าโดปามีนหรือสารแห่งความสุขหมดเวลาวันที่ ห้าสิบห้า แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าเรื่องโดปามีนต่อ